เปิดโฉมหน้าสาวใหม่ เชา เชาวลิตหลังเลิก เก้า สุภัสรา เลิกนางเอก1 ปีมีใหม่แล้ว เปิดโฉมหน้าสาวใหม่ เชา เชาวลิตหลังเลิก เก้า สุภัสรา สาวใหม่ดีกรีไม่ธรรมดา หลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ว่าความรักมีเหตุสะดุดแล้วหรือเปล่า สำหรับคู่ของนางเอกสาวเก้า สุภัสรา ธนชาติ กับแฟนหนุ่มเชา เชาวลิต ศรีมั่งคงธรรม ที่พักหลังไร้โมเมนต์สวีทในโซเชียล โดยก่อนหน้านี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือเลิกลา ดาราสาวก็ได้เปิดใจในช่อง YouTube ของตัวเองยอมรับว่าโสดแล้ว ซึ่งล่าสุดเก้าได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุจบรัก 3 ปีมาจากทัศนคติและไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ส่วนเรื่องมือที่ 3 ไม่มีเกี่ยวข้องตอนตัดสินใจเลิก แต่หลังจากนั้นตนก็ไม่รู้ ส่วนที่หลายคนจับตามองว่าหนุ่มที่จะมาดามใจใช่พระเอกหนุ่มอย่างเกตวลินทร์ปัญหาการหรือเปล่า หลังถูกจับผิดว่าไปเที่ยวอยุธยาด้วยกัน โดยเก้ารีบปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ไปอยุธยาด้วยกัน และส่วนตัวมั่นใจว่าฝ่ายชายไม่ได้จีบแน่นอน เพราะเป็นแค่พี่ชายกับน้องสาวที่สนิทกันเท่านั้นเอง ล่าสุดหัวใจกำลัง in love แบบขั้นสุดไปเลยในตอนนี้สำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋เชา เชาวลิต ชิตนันท์พอล่าสุดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม เชาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับสาวสวยลงอินสตาแกรมแบบรัวๆ พร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดสุดน่ารัก มีภาพหวานๆทำคนโสดอิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน แถมยังเข้ามาแซวอยากเลิกติดตามไอจีไปเลย สำหรับสาวสวยคนนี้เธอมีดีกรีเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มีชื่อว่าหนิง เรื่องความสวยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ